สาม แนวโน้มผู้บริโภคจีนปี สองพันยี่สิบห้า จากรายงานของ McKinsey ตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา เรามักได้ยินคำว่า ค้าขายยาก หรือคนไม่ใช้เงินบ่อยขึ้น จนหลายคนเริ่มตั้งคำถาม ว่าผู้บริโภคยังมีกำลังซื้ออยู่หรือไม่ ล่าสุด McKinsey ได้เผยรายงานการบริโภคในจีน ภายใต้สภาวะปกติใหม่ ที่ช่วยเปิดมุมมอง และชี้ให้เห็นว่า แม้เศรษฐกิจอาจจะไม่พุ่งแรงเหมือนอดีต แต่ผู้บริโภคจีนไม่ได้หยุดใช้จ่าย แค่เปลี่ยนวิธีใช้เงินเท่านั้นเอง แนวโน้มที่หนึ่ง ยอมรับความปกติใหม่ ใช้ชีวิตแบบสมดุล เศรษฐกิจจีนโตช้าลง เหลือแค่เลขหลักเดียว แต่ก็ยังโต เช่น ปี สองพันยี่สิบห้า คาดว่าจะขยายตัว สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ผู้คนเริ่มชะลอการใช้จ่าย แต่ยังไม่ได้หยุดการใช้จ่าย แค่เลือกมากขึ้น และให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิต โดยเฉพาะในภาวะที่ความไม่แน่นอนเรื่องอาชีพยังสูง แนวโน้มที่สอง ความเชื่อมั่นแตกต่างตามกลุ่ม แม้ภาพรวมยังมั่นคง แต่ถ้ามองลึกจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน เจนซีในเมืองรอง และพื้นที่ชนบทกลับมองอนาคตสดใส แต่กลุ่มมิเลเนียนหรือเจน วาย รายได้น้อยในเมืองใหญ่ กลับยังกังวลเรื่องรายได้ ภาระหนี้ และความมั่นคงอย่างมาก ดังนั้นถ้าอยากเข้าถึงลูกค้า ต้องรู้ให้ชัดเจนว่าเขาอยู่กลุ่มไหน เมืองอะไร รายได้เท่าไหร่ และเขามองอนาคตอย่างไร แนวโน้มที่สาม เน้นคุณค่ามากกว่าความรู้สึก ผู้บริโภคยุคใหม่จ่ายเพื่อสิ่งจำเป็น และมีความหมาย เช่น การศึกษา สุขภาพ และประสบการณ์ชีวิต ส่วนของฟุ่มเฟือย หรือของโชว์ฐานะกลับถูกมองว่าน้อยความจำเป็น ปัจจุบัน ผู้บริโภคจีนไม่ได้หายไปไหน พวกเขาแค่เลือกมากขึ้น และต้องการความหมายมากกว่าแบรนด์ ถ้าเรารู้ว่าใครคือลูกค้า และเขาให้คุณค่ากับอะไร โอกาสก็ยังมีอยู่เสมอ อยู่ที่ว่าคุณจะคว้ามันได้หรือเปล่า